รถบิ๊กไบค์กับเราดียังไงอ่ะมา
นี่
มา
ลูกค้าถามกันมาหลายคนมากพี่ทำไมผมต้องไปซื้อรถกับพี่
อ่า
อ่ะหนึ่งผมจะบอกงี้ที่นี่ของเรานะมีส่วนลดแบบว่าอลังการที่สุดแล้วในประเทศไทย
และที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายรับประกันเลขไมล์แท้ถ้า
อ้าว นี่สำคัญเลย
ถ้าเลขไมล์ไม่แท้ร้านเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน
อ่ะไม่ต้องกลัวโดนรถย้อมรถชนรถอุบัติเหตุรถจมน้ำอันนี้เราก็รับประกันให้ด้วย
อ่ะ อ่ะ รับประกันอ่ะแต่ที่สำคัญนี่เลขไมล์กอไมล์ได้นะแต่ร้านเรารับประกันเลขไมล์แท้มีการกอไมล์คืนเงินเต็มจำนวนและที่สำคัญส่วนลดจากหน้าป้ายหนึ่งหมื่นถึงหกหมื่นทุกคันในร้านเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราต้องวนกลับมาอีกเรื่องหนึ่งพี่เรื่องกอไม้เนี่ยอันเนี้ยร้านบีไปช็อปของเรานะเปิดทำการมาไม่ต่ำกว่าสิบสามปี
อ่ะ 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 อ่ะ
อยู่กับวงการนี้มาเรารู้นะว่ารถ
ใช่ครับผม
มันมีการกอไม้ได้
อ่า
แต่พี่พีทเจ้าของร้านใช่ไหม
การันตีให้
นี่เลย
และที่สำคัญมีส่วนลดขนาดนี้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์หมื่นหมื่นห้าไม่ต้องเสียฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสารฟรีฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยอีกโอ้โหฟรีฟรีฟรีเลย
อ่า โอ้โห โอ้ อันนี้สำคัญเลยล่าสุดลูกค้าซื้อเอสพันแดงใช่ไหมจัดส่งฟรีขอนแก่น
อ่า อ่า อ่าส่วนลดสองสามหมื่นทำให้หมด
อ่าต่อมา
ใครอยากได้ส่วนลดเท่าไหร่ต่อมาอยากได้ราคาเท่าไหร่ทุบสิ้นปีเลยราคาทุบราคาจากหน้าป้ายให้สิ้นปีนี้รีบมาดูรีบมาจับจองกันเลยอ่า
ฝากไว้ด้วยนะครับร้านบีไปช็อปครับผม